โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่ คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญ หรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูนะครับเพื่อที่จะ หารายได้เสริมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับ ขออนุญาตฝากช่องนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบ ทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงิน และมีเรื่องที่จะมาแจ้งหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ เป็นข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ซึ่งใครที่มาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ผมก็ ฟังไปเพื่อเป็นการเสริมความรู้แล้วก็เสริมทักษะนะครับ เสริม <coughs> ในส่วนของข่าวสารนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับผมชื่อว่าเว็บซินชิซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้โดยการเช็คอินนะครับ สามารถทำได้ทั้งฟรีแล้วก็ลงทุนนะครับ ส่วนการลงทุนเนี่ยผมจะไม่ขออธิบายนะครับว่าลงทุนไปแล้ว เราจะได้รับเงินเท่าไหร่ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยว YouTube มันจะแบนนะครับ โอเคสำหรับ ใครนะครับที่อยากจะทำงานเว็บนี้นะครับผม 1นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถทำฟรีไม่ต้องลงทุนอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องอบรมไม่ต้องขายของนะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่มีของให้ขายนะครับ เป็นการเข้าใช้งานแล้วก็รับตังค์ เห็นไหมครับทุกคนนี่นะครับ รางวัลเช็คอิน ถ้าทุกคนเช็คอินเนี่ย1วันเนี่ยมันจะได้รับ 5 บาท 1 วันได้รับ 5 บาทนะครับทุกคนวันที่ 1 เราเช็คอินมาเนี่ยได้รับ 5 บาท <coughs> วันที่ 2 เราก็ได้รับ 5 บาท วันที่ 3 เนี่ยพอมันถึงวันที่ 3 มันจะเป็นวันที่เขาเนี่ยกำหนดไว้ว่า ถ้าสมมติว่าเราเช็คอินต่อเนื่องครบ 3 วัน เราจะได้รับมาอีก 20 บาท เห็นไหมครับทุกคนได้เท่าไหร่แล้วครับ 40 บาทแล้วนะ 3 วันเราได้ 40 บาทแล้วนะครับทุกคน พอครบ 3 วันปุ๊บเราได้ 40 บาทเนาะ พอเป็นวันที่ 4 นะครับ พอเป็นวันที่ 4 ปุ๊บ เราก็ได้รับมาอีก 5 บาทเป็น 45 แล้วนะครับ วันที่ 5 นะครับ <coughs> วันที่ 5 เราได้รับมาอีก 5 บาทนะครับ แล้วก็เป็น 50 บาทแล้วเห็นไหมครับทุกคน 50 บาทนะครับ เราสะสมครบ 7 วันเราได้รับอีก 30 บาทนะครับ 30 บาทก็เอาไปรวมกับที่เราเคยเช็คอินมาด้วย มันจะรวมกันแบบนี้เลยนะครับ เช็คอินต่อเนื่องตึ๊ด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 เช็คอินไปครบ 130 วัน เราจะได้รับ 3,181 บาท อันนี้ยังไม่ได้บวกก่อนหน้านี้ที่เราได้รับด้วยนะ นะครับทุกคน ซึ่ง การรับเงินเนี่ยจะได้รับจากการเช็คอินเท่านั้น เราเข้าสู่ระบบเนี่ยยังไม่สิ้นสุดกระบวนการในการ ทำรายได้นะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนนี้เห็นไหมครับทุกคน 15 วัน 45 วันก็จะได้รับต่างกัน ยิ่งเราเช็คอินต่อเนื่องหลายวันนะครับ มันก็จะได้รับสูงขึ้นนะครับ สูงสุดเนี่ยก็คือ 130 วัน ซึ่งอนาคตเขาอาจจะขยายเป็น 180 วัน 360 วันอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ มีการโปรโมทแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเช็คอินมาได้ 24 วัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมถอนไปแล้วเท่าไหร่ นะครับ การทำงานไม่ยากเลย ถ้าเราทำคนเดียวนะครับ ไม่ต้องไปแนะนำเพื่อนเนี่ย เราก็จะสามารถถอนเงินได้เช่นกัน การถอนเงินเนี่ยก็คือขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 200 เมื่อเราสะสมครบ 200 เราสามารถถอนได้ ครับ มาดูกันครับในส่วนของการถอนเงินตรงนี้ แล้วก็การ เติมเงินนะครับทุกคน นี่ทุกคน การเติมเงินการถอนเงินมีช่องทาง usdt นะครับ TR20 เพิ่มขึ้นมา ซึ่งสะดวกสบายมาก คนลาวนะครับ ข่าวดีสำหรับคนลาวนะครับ คนที่อยู่ประเทศลาว อยู่ประเทศกัมพูชาอย่างเงี้ย ไม่มีบัญชีธนาคารไทยนะครับ ที่มาเห็นวิดีโอนี้ หรืออยากจะหารายได้เสริมออนไลน์ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ดีใจไหมครับทุกคน เย้สำหรับคนลาวที่ ทำอยู่แล้วนะครับ ก็ถือเป็นความโชคดีว่าทำไปก่อน ถ้ามีการอัปเดตกระเป๋าเงิน ค่อยมาพูดกันอีกที นี่นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ต้องรอให้มันแบบสามารถถอนเงินเข้าบัญชี usdt ได้ ก็ไม่ต้องรอ คือเขาทำมาก่อน เขาก็ได้ถอนนะครับ ซึ่ง usdt ตรงนี้เราสามารถเติมเงินขั้นต่ำก็คือ 200 เช่นกัน 200 บาทตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ เติมเงินขั้นต่ำนะครับทุกคนเนี่ย ถ้าเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยก็คือประมาณ <coughs> เท่าไหร่วะ 30ไม่ใช่ <coughs> เติมเงินขั้นต่ำผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับว่าถ้าเป็น usdt เนี่ยเติมเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ มาดูในส่วนของถ้าสมมุติว่าจะถอนเงินล่ะ ถอนเงินเป็น usdt บันทึกการถอนเงินตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วก็จัดการกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็เพิ่ม มันจะให้เราเลือกเป็น usdt นะครับ ตรงไหนวะทุกคน ตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้นะ ทุกคน ตอนนี้ในส่วนของ usdt เนี่ยยังเพิ่มการถอนเงินไม่ได้ เติมเข้าอย่างเดียวนะครับ เติมเข้าอย่างเดียวไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าสมมติว่ามันอัปเดตหรือสามารถถอนเงินเป็น usdt ได้ ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะทำการรีวิวถอนเงินแบบปกติไปก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีกิจกรรมเนาะ ผมให้ทุกคนหรือเป็น FC เนี่ยคอมเมนต์ว่าผมเนี่ย ถอนเงินเท่าไหร่ นะครับ ถอนเงินเท่าไหร่ ถ้าใครตอบถูกผมจะแจก100 ดังนั้นก่อนที่ผมจะไปถอนเงินกด stop วิดีโอนี้ก่อนนะ ห้ามโกงนะ ห้ามโกงกด stop วิดีโอนี้ปุ๊บ ไปคอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยว่า วันนี้ผมถอนเงินเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วผมไม่โกงแน่นอนนะครับอ่ะโอเค stop เสร็จแล้วแล้วก็ไปคอมเมนต์นะว่าผมให้ตอบได้2คำตอบนะ1ตอบคำตอบเสร็จปุ๊บ ก็ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ตอบเม้นต์ตัวเองเลยก็ได้หรือจะตอบอีกคอมเมนต์หนึ่งก็ได้นะ โอเคสำหรับใครที่ตอบเสร็จแล้วนะครับมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะถอนเงินเท่าไหร่แล้วก็ไปที่ ถอนเงินครับทุกคนวันนี้ผมเช็คอินไปแล้วนะผมก็จะเลือกเป็นกระเป๋าสตางค์ครับนี่ ผมจะถอนเงินเท่าไหร่มาดูกันครับผมจะเฉลยนะ 5,100 เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอดูก่อน นี่นะครับ 5,177.65 นะครับ 5,177.65 ซึ่งมันมีค่าธรรมเนียมเนี่ย 77.66 ซึ่งผมจะได้รับเงินจริงๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะกดคำว่าส่งก่อนนะครับ ใครตอบ2ยอดนี้ได้เลยนะครับ 5177.65 คือคำตอบของคนที่ได้รับรางวัลนะครับห้ามโกงนะ ก็ผมจะกดส่งนะครับฟึบ ตึงแล้วก็กรอกรหัสผ่านในการถอนเงิน กรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้เห็นไหมครับทุกคนทีนี้มาดูยอดที่2ครับยอดที่2เนี่ย ยอดที่2จะได้เท่าไหร่มาดูกันครับบันทึกการถอนเงิน นี่นะครับใครตอบ 5099.99 ได้รับไปเลย100 บาทแคปหน้าจอที่คุณนะครับตอบแล้วก็ส่งมาที่ Line Office ผมได้เลยทีนี้ขั้นตอนในการถอนเงินยังไม่สำเร็จนะครับให้ทุกท่านแคปหน้าจอตรงนี้ครับนี่บันทึกการถอนเงิน นะครับแล้วก็ ไปที่เมนูคำว่า บัญชีผู้ใช้แล้วก็ Copy อีเมลของเรานะครับส่วนของใครเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ Copy เบอร์โทรศัพท์ได้เลยแล้วให้เรา add ไลน์ไปที่คนนี้ครับนี่ครับ love 1001520คนนี้จะเป็นในส่วนของ แอดมินที่ทำการดูแลของสายงานเรานะครับใครที่ไม่ใช่สายงานไม่ต้อง add นะก็คือเขาจะดูสายงานให้เราด้วยนะครับโอเคกด add เข้าไปแล้วก็เช็คนะครับแบบนี้ แล้วก็แบบว่าแจ้งถอนเงินครับ <coughs> แจ้ง ถอน เงินจะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโอเคแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับที่เราแคปมาเมื่อกี้นะครับนี่แบบนี้แล้วก็ ID my ID นะครับประมาณนี้ โอเคนี่นะครับเขาอ่านแล้วนะครับตรงนี้ <coughs> ก็รอให้เขาอนุมัตินะครับทุกคน <coughs> รอให้เขาอนุมัติก่อนนะ โอเคใครที่ตอบถูกนะครับมารับรางวัลไปได้เลย นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าผมไม่ได้ถอนเงิน2วันวันที่30กับวันที่เฮ้ยผมไม่ได้ถอนวันที่1ด้วยเหรอ หรอผมไม่ได้ถอน3วันเหรอ29 30อ๋อไม่ใช่มีแค่2วันนะครับ30กับวันที่1ผมไม่ได้ถอนนะครับทุกคนอันนี้เขาอ่านแล้วนะครับพอเขาอ่านแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเร่งเขาเดี๋ยวเขาจะทำการนะครับอนุมัติให้เราเองเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อน แคปหน้าจอสมมุติ อัดวิดีโอหน้าจอก่อนนะครับเผื่อตังมันเข้ามานะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออัดหน้าจอไว้นะครับ อันนี้เขาอ่านแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ตอบตกลงหรือตอบโอเคอะไรมานะครับดังนั้นก็ให้เราทำการรอก่อนนะครับทุกคน รอก่อนนะครับ เขาอ่านแล้ว รอตังเข้าอย่างเดียวนะครับทุกคน ตอนนี้ตังยังไม่เข้านะ ก็น่าจะมีการถอนเงินเยอะนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ stop วิดีโอไว้ก่อนเพื่อว่าที่จะ อะไรนะเผื่อความจำมันจะเต็มนะครับดังนั้นผมจะ stop ไว้ก่อนนะครับถ้ามันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอ stop ไว้ก่อนนะครับทุกคน โอเค